Text นะครับ So ดังนั้นเทคนิคการนำเสนองานเนาะนะประเด็นที่ 1 ก็คืออย่างที่บอกครับต้องซ้อมบ่อยๆนะ การซ้อมเนี่ย normally ก็คืออย่างที่บอกครับ เราซ้อมหน้ากระจกเอยเราซ้อมหน้าเพื่อนอะไรเงี้ยแต่วันนี้เรามีอุปกรณ์ VR มาให้ท่านซ้อม นะซึ่งมันก็จะช่วยพัฒนา skill ของท่านอีกระดับหนึ่งนะครับเราเชื่อว่าต่อไปในโลกอนาคตเนี่ยเราไม่ต้องไป present ที่ไหนแล้ว หมายถึง present ในห้องทำงานเราหรือในห้องนอนเรานี่แหละ ก็คือใช้อุปกรณ์ VR แล้วก็ login เข้าสู่ระบบ online conference อะไรก็ว่าไปใช่ไหมครับนะ ดังนั้น ตรงนี้ก็สามารถเตรียมได้อันนี้พี่ไปเอามาจากคนอื่นพี่ได้ลืมตัวนี้2ครับวางแผนก่อนนำเสนอเนาะก็คือ 1 รู้เรื่องราวที่เราจะนำเสนอใช่ไหมครับผู้ฟังแล้วก็รูปแบบ แต่ด้วยความที่ของเราเนี่ยเป็นการฝึกเนาะพอเป็นการฝึกเราไม่ต้องไปซีเรียสขนาดนั้นนะครับเราสามารถที่จะอ่านตามนี้ได้เลยนะครับน้องไม่ต้องไปคิดบทเองด้วยนะไม่ต้องไปคิดบทเองนะครับแค่อ่านตามที่สคริปต์ที่เขามีมาให้อันนี้ง่ายมากนะครับ แล้วไม่ต้องจำด้วย เพราะสคริปต์ตัวนี้มันจะอยู่หน้าที่เราหน้าจอเราเลย ในตัว VR มันอยู่หน้าจอเราเลยนะครับอันนี้ง่ายมากเชื่อว่าน้องๆในวัยนี้เขาเรียก Digital Native เนี่ยน่าจะ ทำได้ดีนะครับ ต่อมาการใช้ตัวอักษรในสไลด์อันนี้ก็ไม่เป็นไรอันนี้สำหรับแบบว่าคนนำเสนอแบบเป็น PowerPoint เนาะ แล้วแนะนำตัวเองอะไรก็ว่าไปอันนี้แค่เป็นคร่าวๆนะครับแต่หลักๆเนี่ยเดี๋ยวจะอยู่ในตัว text ตัวนั้นนะครับบทสรุปต่างๆนำเสนองานโอเค